สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับวันนี้มีรายการบั้งไฟวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่นี่บ้านคุ้มนะครับบ้านคุ้มอำเภอมหานะครับบ้านคุ้มนะครับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับที่เดิมนะครับรายการมีบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งสอแท็กเตอร์สองภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งสายสามตาพันเปอร์เซ็นต์สี่เบนน้ำชัยห้าน้องกัปตันหกทับหลวงเทพทับหลวงเจ็ดเก่งเจริญ แปดดาวดวงใหม่ เก้าชัยเมฆาสิบคนลาฝัน สิบเอ็ดเขยคอวังสิบสองน้องเจเจบวกสมคิด สิบสามนครภคะมัดเด็ดครับสิบสี่หนองโพทองสิบห้าเทพศิริสิบหกหาสอตุลาการโดยบอยยโสที่ลี่แน่นอนนะครับผมประกันภัยสามร้อยบาทจอดรถฟรีใกล้ฐานจุดนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันส่วนติ๊กสีแดงนี่เป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดนะครับผมบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับมักกะตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ